เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญของประเทศ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ทั้งการอุปโภคบริโภค การเกษตร และภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ซึ่งการบริหารจัดการน้ำบาดาล เกี่ยวเนื่องกับสภาวะการของโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ตลอดจนปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ส่งผลให้สภาพแวดล้อมของโลกและประเทศไทย ได้รับผลกระทบ เช่นรูปแบบของฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไป การเพิ่มสูงขึ้นของอุณหภูมิ ปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย ดังนั้นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจึงจัดเวทีประชุมวิชาการด้านน้ำบาดาลแห่งชาติ ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อ น้ำบาดาลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยได้รับความร่วมมือจากนักวิชาการน้ำบาดาล จากหลายภาคส่วน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ร่วมนำเสนอผลงานทางวิชาการด้านน้ำบาดาล รวมถึงแนวทางการปฏิรูปการบริหารจัดการน้ำบาดาลของประเทศไทย เพื่อให้บุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้นำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอดแนวคิดงานวิจัย ด้านน้ำบาดาลในอนาคต รวมถึงการเสริมสร้างศักยภาพ และองค์ความรู้ทางวิชาการ ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนทักษะการบริหารจัดการน้ำบาดาลของประเทศ ที่จะส่งผลต่อการพัฒนาระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาล ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปค่ะ
ตอนนี้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำมีเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นในส่วนของน้ำบาดาลเนี่ยสามารถนำไปพัฒนาได้ ซึ่งน้ำบาดาลเนี่ยปริมาณมีมากกว่าน้ำบนดินซะอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การบริหารจัดการ การประชุมนักวิชาการวันนี้เป็นการรวบรวมในส่วนของเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล แล้วก็นักวิชาการน้ำบาดาล รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ มาเสนอผลงานด้านวิจัยในด้านต่างๆ จะนำมาพูดมาคุยเนี่ยจะช่วยในการพัฒนานำน้ำซึ่งเป็นน้ำบริสุทธิ์น้ำสะอาดเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด เพื่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาเกี่ยวกับน้ำบาดาลให้มันยั่งยืนคงทนต่อไปครับ ซึ่งในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ เรามีการเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นด้านของบุคลากร วัสดุ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ หากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ประสบปัญหาในเรื่องดังกล่าวนะครับ ก็สามารถแจ้งได้ที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาล หนึ่งถึงสิบสอง นะครับ ซึ่งเราควบคุมทุกจังหวัดทั่วประเทศอยู่แล้วครับ พร้อมที่จะให้กับการสนับสนุนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ